กลุ่มเป้าหมายในบริบท ผมจะใช้กิจกรรมตลาดนัดคน ผมจัดตลาดนัดคนรู้มาตั้งแต่ปีห้าสิบ ล่าสุดที่ผมจัดคือ วันที่หนึ่งที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมได้เชิญท่านคุณเปาและคณะทางแบงก์สยามไปไปชมด้วย แต่ก็ไม่ได้ไปนะ แต่รู้สึกจะไปห้วยยอดด้วยฟังฟังเมื่อกี้เลย
น้อยใจ
ทั้งทั้งที่ไกลกว่านะ เราก็ไม่ได้ว่า แต่ก็ทำเต็มที่นะ
จังหวะค่ะจังหวะค่ะท่าน
เพราะวันนั้นเนี่ยนะ คือปีห้าสี่เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะเราเป็น ทรงเจริญพระชนมายุครบเจ็ดรอบ ในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผมได้วางแผนมาหลายหลายหลายเวลาแล้วที่จัดตรงนี้
มันจะซ้ำไหมคะ
ในฐานะความเป็นจริง แล้วก็จัดกิจกรรมการ
มันไม่ซ้ำซ้อน
คนที่มาร่วมหนึ่ง ครูในโรงเรียนทุกกลุ่มสาระท่านจัดทุกกลุ่มสาระ อย่างน้อยหนึ่งเต็นท์ เอากิจกรรมมาแสดงว่าคุณได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงอะไร นะฮะสองปราชญ์ท้องถิ่นเพราะผมจะมีปราชญ์ท้องถิ่นด้วยแต่ผมจะพูดในตอนสร้างความยั่งยืน ผมว่าปราชญ์ท้องถิ่นมาจัดนะปราชญ์ได้หนึ่งเต็นท์นะ สามองค์กรภาครัฐเอกชนอันนั้นให้เขามาร่วมเฉยๆเพื่อให้เกิดความหลากหลาย สี่ผมตั้งเวทีสาแหรกอีสาน
ในสาระเพิ่มเติมนี้มันต้องเขียนเข้าไปในนี้เองแต่ท่านยังเป็น
จัดการแสดงเพื่อ support เป็นความน่าสนุก support อีสานดนตรีอีสานต่างๆวัฒนธรรมอีสานต่างๆเพื่อให้เกิดความหลากหลายเชื่อมโยงกับชุมชน
หนังสือเขาอยู่เหรอคะ
เพราะในนี้แล้วก็ผมจัดให้โอคอปโอคอปคือ one class one project หนึ่งห้องเรียนหนึ่งโครงงาน ทุกห้องทุกห้องเรียนมีเท่าไหร่ห้องเรียนก็หนึ่งโครงงาน ที่ผมเอาโครงงานมาใช้ เพราะโครงงานจะเต็มหมด เด็กให้ทำโครงงาน ผมบอกทำผังให้หมดเลยเหมือนกันว่าผัง แล้วเราให้แนวคิดสามห่วงสองเงินไปใส่
แล้วก็สิบสี่ฐานเนี่ยหรือว่าบางตัวชี้วัดเขาจะไม่มีครบก็ได้
บูรณาการกับเศรษฐกิจพอเพียงโครงงานนั้น โดยให้ครูที่ปรึกษาเป็นผู้ดูแล
น่าจะไม่มีหรอกค่ะ
เด็กก็จะได้เกิดกระบวนการเรียนรู้สูง
ตัวชี้วัด สาระไหนคะ
อันนี้คือ ผมเรียกว่าเป็นเวที หรือเป็นนวัตกรรม innovation ที่ทำให้เกิดกระบวนการเรียนรู้
เน้นเศรษฐกิจพอเพียง
ห้ามหนีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเด็ดขาดที่คุณทำสามห่วงสองเงินสี่มิติต้องมาจัด
แล้วก็แล้วก็ผลผลใบพิการของท่านนะคะท่าน
อยู่ตลอดเวลา นะฮะ นี่คือ innovation ที่ผมทำตลอด และผมจะใช้เวทีนี้ตลอด
เขา ยังยังรับได้เหมือนกัน
แม้แต่กีฬาสีเราจะแบ่งนักเรียนเป็นสี
เขาเขาก็เอาหลักสูตรแต่ไม่ได้เอาหนังสือตัวตั้ง
มีสีสีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้า
เขาจะตั้งหน่วยขึ้นมาเองเนี่ย
ครูก็แบ่งเป็นสีสี ตั้งรองผอเป็นหัวหน้าสี
เนี่ยค่ะ เขาปูเขาปูหน่วยแต่เขาไม่ได้เอาหลักปรัชญามาจับนะ
ดูแลครู และแต่ละสีก็นักเรียนก็เป็นประธานสีก็ดูแลกัน
เขาแค่เอาหลักปรัชญามาจับเขาจะปูหน่วยของเขามา
ให้แนวคิดผมจะเอาพวกประธานสีมาประชุม แล้วผมบอกวิธีการบริหาร
เขาก็มีหลักปรัชญา
โดยใช้เศรษฐกิจพอเพียง
แต่เราทิ้งไม่ได้เพราะเราเป็นสถานศึกษาพอเพียง
กีฬาสีที่ไม่มากกว่ากีฬาสีก็คือเอาเศรษฐกิจพอเพียงเป็น บูรณาการสามห่วงสองเงินสี่มิติเชื่อมโยงกับสังคมอย่างไร
อันนี้อันนี้เราไม่ทิ้ง
เอาอะไรสังคมมาด้วย
ยาไม่ทิ้งถึงแม้ออกแบบเป็นแบบก็เหมือนกันแต่ว่าถึง
มันก็จะเกิด องค์คาพยพในการเชื่อมโยงอย่างหลากหลาย
และนี่เราเป็นสาระเพิ่มเติมอยู่แล้ว
เราก็ไปใคนมาเห็นเขาก็ชอบ
เติม
นะฮะ
โครงการก็เหมือนกันเราก็เอามีภูมิปัญญาใส่
นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าขับเคลื่อนอย่าง แค่นี้พอเรื่องขับเคลื่อนทีนี้เรื่องการสร้างความยั่งยืน สมมติว่าท่านไม่ยอดเกษียณหรือท่านจะไม่มาเกษียณท่าน ผมก็คิดว่าคงจะย้ายนะสมมติ ผมจะไม่เกษียณง่ายเพราะว่าจะย้ายนะ เราจะเคลื่อนหนีจากองค์กรนี้ไป เราต้องวางรากฐานเพื่อให้งานนี้มันขับเคลื่อนไปอย่างไร เพราะเราสร้างมากับมือคนอื่นจะมาลบไม่ได้ เพราะเราเชื่อมั่นตรงนั้นแล้วเป็นนโยบายระดับประเทศระดับชาติ เราก็วางกรอบว่าทำยังไงงานของเราถึงจะไม่ล่มกลางอากาศ เราต้องสร้างความแข็งแรง ก็คือห่วงที่สาม ตอนนี้ผมจะเน้นห่วงที่สามมากที่สุดก็คือการสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อให้เกิดความแข็งแรง หนึ่งผมจะสร้างมีสามสี่ก้อนเส้าถ้าภาษาคือสามสี่ก้อนเส้า ก้อนเส้าที่หนึ่งคือองค์กรภายใน ผมจะมีครูเขาเรียกว่าครูแกนนำ ผมเรียกว่าครู บี พี นะเรียกแพ็กที ครูแกนนำจะเอาคัดมาอย่างน้อยกลุ่มละละหนึ่งคน กลุ่มสายในแข็งแรงออกมามากกว่านั้น แล้วก็ระดับบริหารเข้าไปรองผอเข้าไป นี่คือครูแกนนำครูพวกนี้จะมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษ เรื่องที่ผมรู้เขาก็จะรู้หมด
แบตใกล้หมดแล้วเดี๋ยวถ่ายต่อนะ
นะฮะนี่ครูแกนนำ งานอะไรต่างๆถ้าทำไม่ออกพวกนี้คนพวกนี้ก็มาสวมก่อน
แบตเราใกล้หมดแล้ว ประมาณสักสี่นาทีแล้ว
ทีนี้เราก็จะขยายครูพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เราก็จะขยายเรื่อยๆให้เขาทำ
ใช่
best practice มีชิ้นงานอะไรสามารถเป็นตัวอย่างได้แผนการสอน หลักของเรื่องตามปุ๊บสามห่วงสุดเรื่องเป๊ะเป๊ะนี่ครูบีพีนะนี่ตัวที่หนึ่ง ภายในนะสองผมสร้างยุวชนคนพอเพียง ปีที่แล้วเป็นรุ่นที่หนึ่ง รับมาห้าสิบคน รับสมัครนักเรียนโดยสมัครใจบอกว่าคุณสมบัติอย่างนี้นะเวลาคุณเข้ามาคุณต้องมารับรู้ตรงนี้นะภารกิจคุณคืออย่างนี้นะ เอามาสมัครเขียนใบสมัครเขียนเรียงความด้วย แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงที่ข้าพเจ้าคืออะไรเขียนมา ตั้งกรรมการดูแลตรวจสอบคัดเลือกถ้าเลือกเสร็จเชิญผู้ปกครองมารับทราบนโยบาย เสร็จแล้วจัดการอบรม ให้แนวคิดให้ปัญญาเพื่อที่จะขับเคลื่อนในเชิงของยุวชนคนพอเพียง เอาพวกนี้มาเสริมครูบีพีเวลามีงานเอาพวกนี้มาจัดการหมด แล้วก็นั่งดู นะพวกนี้ก็ทำร่วม มันก็จะเริ่มมีความแข็งแรง นะเวลาพิจารณาทุนพิจารณาอะไรต่างก็ดูพวกนี้ด้วยบอกมาด้วย คัดเลือกอะไรนะท่าน แล้วทุนเสียเกี่ยวมันมาจากตรงนี้ ทั้งสองรุ่นเนี่ยมาจากตรงนี้หมดที่เราได้ทุนนั่นใช่ไหมมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินน่ะ
ปิดทองหลังพระ
อ่าไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะแล้วก็คนไหนมาอยู่ตรงนี้ มันโดดเด่นเพราะมันตรงคุณสมบัติ นะฮะ
ปีนี้ยังไม่ทำสัญญานะ
เขาให้เราส่งรายชื่อมาแต่ก็ยังไม่ได้นั่นยังไม่ได้ประกาศไงเพราะ
ทับไปแล้ว
อ่ามันส่งไปแล้วผ่านท่านผอโรงเรียนแล้ว
ว่าเดี๋ยวมัน ไอ้
ตัวที่สามอันนี้ภายในสองตัวนะฮะหนึ่งครูสองเด็กใช่ไหมฮะที่ผมสร้างตัวที่สามคือองค์กรชุมชน ก็คือผมจะสร้างปราชญ์ท้องถิ่น ทำเนียบปราชญ์ท้องถิ่นของนักเรียนเราจะไปสรรหาเลย ตามตัวถึงบ้านนะฮะตามตัวถึงบ้านเลยใครเก่งด้านไหนที่จะมาเชื่อมโยงชุมชนเราเนี่ยสี่มิติเราเนี่ยตามตัวถึงบ้านเอาหนังสือไปเชิญถึงที่ นะ คนไหนไม่มาเราก็ต้องไปว่าเอาคนเฉพาะคนที่มาเอาใจไว้กันก่อน พอมาปุ๊บเราก็มาหารือกัน แนวความคิดที่เขามาช่วยเราขับเคลื่อน ตัวนี้จะสำคัญมากส่วนมากจะเขาจะยินดี เขาจะยินดีเพราะเราให้เกียรติเขา เวลาเข้ามาเราต้องให้เกียรติหน่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยเดี๋ยวเชิญมานะ อันนี้คือรูปแบบ ที่นี้เราก็ให้เขาไปช่วยวิธีช่วยหนึ่ง มาให้ความรู้ประสบการณ์เขาแก่นักเรียนของเรา ให้มาพูดประสบการณ์สำเร็จทำปุ๋ยเนี่ยท่านอยากทำปุ๋ยใช่ไหม ทำปุ๋ยชีวภาพทำไงให้บอกให้นักเรียนฟังให้นักเรียนทำด้วย พวกเลี้ยงปลา ทุกสาขาออกมาเลยที่จะมากที่สุดเท่าที่มากได้เอามันมาตรงนี้มา ที่นี้เวลาจัดงานก็พวกนี้มาจัดช่วยเรา นี่มันก็มีความแข็งแรง ทีนี้เราก็เพิ่มพวกป่ามันมากขึ้นเรื่อยๆปีแรกผมสิบห้าคนปีนี้ผมจะสักสามสิบคนให้ได้สามสิบ พวกนี้ก็จะมีส่วน และสุดท้ายคือการเชื่อมโยงเครือข่าย ในระดับ ตั้งแต่ระดับจังหวัดก็คือโรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ในจังหวัด ระดับภาคก็คือพวกเราที่ไปเสวนากัน ระดับประเทศหนึ่งสยามกัมมาจลท่านเปาท่านเอ๋อ สองมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินโครงการวิจัยเศรษฐกิจของดรปิยนุช สรสของดรไอ้ไอ้เจตนาวนิชทรงพล และผมจะเชื่อมกับอันนั้นด้วยนะคุณเอ๋อไอ้คุณเปานะผมจะเชื่อมกับไอ้ดรประพลด้วย พลภาษายืด เจ้าพ่อเคเอ็มผมเชื่อมตรงนั้นด้วยนะ และก็ผมจะไปเชื่อมกับมหาวิทยาลัยต่างๆ ตอนนี้ผมจะเชื่อมกับจุฬา ผมจะเอาจุฬามาพัฒนาเรื่องโครงงาน เพราะผมทราบว่ามีดร ที่เขาเป็นวิทยากรโครงงานน่ะ คณะครุศาสตร์จุฬาผมจำชื่อแกไม่ได้ ไปรับทราบที่มิราเคิลแกปีนั้นน่ะ
ค่ะ
แกมาพูดบรรยายผมติดใจแกตรงนี้
ค่ะ
ผมจะเชื่อมแกว่ากระบวนการทางโครงงานที่ที่ได้เกิดประสิทธิภาพ
โรงงานวิทยาศาสตร์ท่านเก่ง
ใช่ น่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
และผลผลิตที่เห็นชัดเจนสุดนะคือปีที่แล้วเนี่ย ที่ไปแสดงที่ท่าน ศรีวิชัยกับท่านไหนครูเมืองไปแสดง โรงเรียนผมได้รับชนะเลิศนะชนะเลิศในโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิบประเภทสิบประเภท ที่บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงชนะเลิศระดับจังหวัดชนะเลิศระดับภาคและชนะเลิศระดับประเทศ เขาเรียกว่าเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศ ที่เมืองทองธานีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมกราคมห้าห้าที่ผ่านมา ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้สั่งสมตรงนี้ มันเกิดแนวคิดเกิดความถกเถียง ให้เด็กและครูเกิดกระบวนการเรียนรู้ในตรงนี้ มันสามารถชนะใจกรรมการระดับประเทศได้ ผมจึงมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะ มันจะเกิดประโยชน์ออกมันเกิดประโยชน์เพราะในความคิดผมทุกวันนี้ผมทำอะไรนั้นนะผมจะใช้ตรงนี้หมด นะใช้ตรงนี้หมดแม้แต่มาทำตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้ผมก็ใช้ตรงนี้ ที่ทำอยู่ตรงนี้พวกคุณ ต้องทำอยู่ตลอดเวลาดูตลอดเวลาบริบทเวลาเป็นไง